คู่ต่อสู้คนเดียวที่คอเนอร์กลัวจนหัวหดถึงกับต้องประกาศรีไทร์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า และนี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วสินะ ที่จอมเกรียนชาวไอริชออกมาประกาศว่าจะเลิกต่อสู้ คู่ต่อสู้คนนั้น คนที่ผมพูดถึงคือคู่ปรับเก่าที่เคยเอาชนะเขามาได้ครั้งก่อน ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงอินทรีไร้พ่าย คาบีบ นูมาโกเมดอฟ ทำไมนะหรือครับ ทำไมผมถึงคิดว่าคอเนอร์ แม็กเกรเกอร์กลัวเจ้าหมอนี่จนหัวหด คือหลังจากที่ผมได้มีโอกาสย้อนกลับไปดูภาพไฮไลท์เก่าๆ ของการเจอกันของทั้งสอง ไม่นับช่วงที่คอนเนอร์ปั่นกระแสเพื่อให้ผู้ชมเข้ามาติดตามก่อนขึ้นชกอย่างเหตุการณ์ตอนชั่งน้ำหนักหรือช่วงที่คอนเนอร์บุกไปพังรถทีมงานคาบีบนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนที่ทั้งคู่เจอกันบนสังเวียน ขณะที่กรรมการเรียกทั้งสองมาฟังกติกากลางเวที ผมสังเกตเห็นท่าทีของคอนเนอร์ที่แปลกออกไปครับ เขาไม่กล้าสบตาคาบีบเลย ได้แต่หลบหน้าหันไปทางอื่น ผิดกับคาบีบที่จ้องหน้าเขม็ง พร้อมปะทะทุกเมื่อ ซึ่งถ้าหากเป็นทุกครั้ง หากเป็นคู่ต่อสู้คนอื่น คอนเนอร์จะอาศัยช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ จ้องหน้าข่มขู่คู่ต่อสู้ หรือไม่ก็ยั่วยุท้าทายด้วยท่าทีกวนๆ เพื่อปั่นหัวให้คู่ต่อสู้มีอารมณ์ และหลังจากที่กรรมการสั่งเริ่มชก เมื่อคาบีบเปิดเกมรุกเข้าใส่ คอนเนอร์ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ เขาต้านพละกำลังของคาบิบไม่อยู่จริงๆ ยิ่งหลังจากที่โดนหมัดฮุกขวาเข้าที่ใบหน้า จนหงายหลังในช่วงยกที่สอง และถูกคาบิบจับทุ่มอยู่หลายครั้ง สีหน้าของคอนเนอร์ก็ดูอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดครับ หลังจากนั้นทั้งหมดก็กลายเป็นเกมของคาบิบ และตอนช่วงใกล้หมดยกที่สอง ขณะที่คาบิบถลุงหมัดใส่คอนเนอร์ ซึ่งนอนหงายอยู่พร้อมกับพูดตอกใส่หน้าคอนเนอร์ย้ำๆประมาณว่า ไหนแกลองพูดอีกทีสิ พูดอีกทีสิ พูดเหมือนวันนั้นน่ะ ประมาณว่าให้คอนเนอร์ปากดีให้ได้เหมือนตอนก่อนขึ้นชกสิ ด้านคอนเนอร์หลังจากหมดยกเมื่อกรรมการสั่งเบรกก็พอจะเอ่ยปากพูดอะไรได้บ้าง ก็ตอบกลับคาบีบไปว่า ไม่เอาน่า มันก็แค่เป็นแผนการธุรกิจเท่านั้นน่ะ นายอย่าซีเรียสสิ อะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ดูท่าทางคาบีบน่าจะไม่เล่นด้วย กระทั่งจบการแข่งขัน และหลังเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดที่ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากตะลุมบอนกันทั้งในและนอกเวที คอนเนอร์ถูกพยุงลงจากเวที หิ้วไปห้องพักด้วยสีหน้าอิดโรย บอกอาการผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ทางด้านคาบีบเดินลงจากเวทีก็ประกาศศักดาต่อหน้าแฟนๆว่าข้านี่แหละแชมป์ไร้พ่ายและเพิ่งจะจัดการเจ้าแชมป์ปากดีที่มันชอบดูถูกคนอื่นได้สำเร็จ หลังจากที่พ้นโทษแบนกับเหตุการณ์วุ่นวายในวันนั้น คอเนอร์ก็ออกมาประกาศอำลาวงการไปครับ ซึ่งที่จริงตอนนั้นก็ถือเป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาได้บอกแฟนๆว่าเขาจะเลิกสู้ เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยออกมาพูดแบบนี้ครั้งหนึ่ง หลังจากที่แพ้กับเน็ตดีแอส แต่สุดท้ายครั้งนั้นก็กลับมาแก้มือได้สำเร็จและสู้ต่อเรื่อยมา จนมาเจอต่อกับคาบิบ ล่าสุดหลังจากที่คืนสังเวียนคอนเนอร์ขยับไปสู้ในรุ่นเวลเตอร์เวทพบกับโดนัลด์เคอโรน ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละครับ เขาให้เหตุผลว่าเขาพอใจในพิกัดรุ่นนี้ เพราะร่างกายเขาจะได้ไม่ต้องฝืนทำน้ำหนัก แต่พวกเราส่วนใหญ่คิดว่าที่คอนเนอร์ขยับหนีมาสู้รุ่นนี้เป็นเพราะว่าเขากลัวที่จะได้เจอกับคาบิบอีกครั้ง ซึ่งผมคิดว่ามันจริงครับ เพราะถ้าเอาจริงๆ ขนาดตัวของคอนเนอร์ถ้าให้เทียบกับนักสู้รุ่นเวลเตอร์เวทคนอื่น เขาจะกลายเป็นคนที่ตัวเล็กไปในทันที เพราะมันไม่ใช่รุ่นธรรมชาติของเขาครับ และมันยิ่งตอกย้ำกับความคิดนี้มากที่สุด ก็หลังจากที่เขาออกมาประกาศผ่านทวิตเตอร์ที่ว่าจะเลิกต่อสู้เป็นครั้งที่สาม คอนเนอร์พยายามทำไฟท์ทำเงินกับนักสู้ดังๆคนอื่นๆ ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา ทั้งการตอบตกลงทำ catchweight สู้กับแอนเดอร์สันซินวาในวัยใกล้เกษียณ หรือการท้าชกกับอดีตนักมวยสากลชื่อดังอย่างออสการ์เดลาโฮยา แต่สุดท้ายก็ถูกนายใหญ่อย่างดาน่าไวท์ปฏิเสธหมดครับ และบอกว่าเจ้าคอนเนอร์ เอ็งอ่ะต้องสู้ในรุ่นไลท์เวทเท่านั้น ซึ่งรุ่นไลท์เวทก็คือรุ่นที่คาบิบถือแชมป์อยู่ปัจจุบันนั่นแหละครับ หมายความว่าถ้าคอนเนอร์ต้องการจะสู้ และต้องการจะได้แชมป์อีกครั้ง แสดงว่าเขาจะต้องเจอกับคาบิบและล้มคาบิบให้ได้ ดังนั้นเมื่อสถานการณ์มันบีบคั้น สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจลาสังเวียนไปอีกครั้งครับ ซึ่งถือเป็นคำรบที่สามที่เขาออกมาพูดแบบนี้ ก็คลิปนี้เป็นเพียงบทวิเคราะห์ของผม ผู้ที่เพิ่งจะมาติดตาม ยู เอฟ ซี ได้ไม่นานเท่านั้นนะครับ เหตุผลลึกๆมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ ท่านไหนที่เชียร์คอนเนอร์อยู่ หากรู้สึกว่าผมให้ทัศนคติในแง่ไม่ดีแก่คอนเนอร์ และอวยเจ้าคาบิบเกินจริง ก็อย่าด่าผมแรงเลยนะครับ เพราะจริงๆผมก็ชื่นชอบเขานะ คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์น่ะ และหากท่านผู้ฟังท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอื่น ก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนคติ พร้อมกับพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้สังเวียนลูกผู้ชายก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ